สวัสดีครับผมเมื่อไหร่ไม่รู้จะได้กินเนาะ นะฮะไม่รู้ว่ากิโลเท่าไหร่วะอยากกินเหมือนกันนะ มันจะมีเนื้อหรือเปล่าครับแบบนี้ไม่รู้เหมือนกันเนาะ นะฮะยังไม่เคยกินมันปูม้าหรือเปล่าแบบนี้ มันเขียนว่าบลูนะครับผมเห็นไหมฮะ blue crab ก็เป็นอยู่นะฮะ อยากกินเหมือนกันสักวันหนึ่งนะ เอาไงดีว่ากินปูไหม
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ ลูกสาวไม่กินแล้วก็แย่นะกินคนเดียวคงไม่เอาเหมือนกันนะครับผม
No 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 เลย no no
นะฮะอันนี้ก็คงเป็นอยู่นะฮะ อยากกินเหมือนกันนะมันกล้ามันเป็นยังไงคือเคยกินครั้งหนึ่งนะ
ไข่นกกระทา
อร่อยมากเลยนะ นะครับผม ถ้ามีคนมีเพื่อนกินนี่จะกินแน่นอนนะเนี่ย โหนี่โอ้โหเสียบไปอย่างนี้เลยเหรือเนี่ยโอ้โห มันยังไงกันแน่เนี่ย นะครับผม พาวละอ่าหกดอลเก้าเก้านู่นนะ พาวหนึ่งตวงไม่รู้มีเท่าไหร่วะ ก็นานๆกินทีนี้น่าสนนะแต่ว่ากินคนเดียวจะไม่ไหว อยากเอาไปนึ่งเนาะ ไม่รู้จะกินอะไรมันหรือเปล่าเอ๊ะเอาไงดีนะ อยากกินอยู่นะครับผม แต่ไม่มีเพื่อนกินนะมันจะยุ่ง นะฮะ ลูกสาวไม่กิน ไม่รู้เขาเรียกปูเลยนะบลูเขาว่าบลูนะบลูก็สีน้ำเงินมันคล้ายปูม้านะผมว่า โอเคนะครับผมอเมริกานะวันนี้ก็มา ดูอาหารทะเลนิดหนึ่งนะครับตอนแรกจะซื้อปลาหมึกไปแต่ว่าดูมันไม่สวยอะ ก็เลยอย่าเอาเลยนะฮะ ก็เลยซื้อเลยไม่รู้แถวนี้นะฮะ เอาไปทำน้ำพริกนะฮะ น้ำพริกเห็ดนะคิดว่านะน่าจะ work อยู่นะดูได้เก้าสิบเก้าเซนต์เอามาคั่วมาปิ้งก่อน จากปิ้งแล้วแล้วก็มันทำแจ่วนะครับผม อันนี้ก็ไปนึ่งก็ได้ ฮะ อะไรนะ อันนี้ก็มีเห็นไหมฮะ มีปลากดคังปลาอะไรต่างๆจระเม็ดบ้างปลานิลนะฮะ ไม่ใช่ถูกเหมือนกันนะหัวปลาก็มีเห็นไหมมีปูมีอะไรนะฮะ เยอะแยะเหมือนกันปลาหมึกมันไม่สวยอะเห็นไหมฮะ โอเคนะ อันนี้อะไรกุ้งไม่ใช่เหรอ
ไม่ปลาหมึกแต่มันเป็นไอหางปลาหมึก
เออ
มีสองอัน
เอาไหมเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ลองดูไหม
รอดูเลย
นี่ก็เป็นกุ้งนะครับผม โอเคนะสวัสดีครับผม